สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารวบรวมเอาเก้ามุกเด็ดๆที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มักจะใช้หลอกให้เราโอนเงินไปให้มันอ่าอันเนี้ยเอา ไม่ไม่ใช่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีแค่เก้ามุกนะพี่รับรองได้เลยโอ้โหในอนาคตเนี่ย ยังมีมุกอีกเยอะยังมี story อีกเยอะที่จะทำให้คุณตกอกตกใจอ่าที่คุณโอ้โหอยากได้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าหลักการก็คือ หนึ่งทำให้คุณโลภสองทำให้คุณตกใจแล้วก็กลัวสามก็คือเรื่องผูกพันเรื่องความรักเรื่องความผูกพันอ่าอะไรเงี้ยความรักก็เรื่องเซ็กเรื่องอะไรด้วยก็มารวมกันนั่นแหละแล้วก็เรื่องความสงสัยสี่ประการ หลักการของอันนี้ก็คือหลอกให้คุณโอนเงินเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่โอนคุณก็ไม่โดนหลอกโอเคไหมโอเคไหมเออเอาเอาเอาแบบเอาแบบหลอกโอนเงินอันนั้นมันมีอีกแบบก็คือหลอกให้กดนะอันนี้อันนี้อีกแบบหนึ่งคนละแบบเดี๋ยวรวมไว้อีกคลิปหนึ่งอันนี้อันนี้แบบรวมมุก หลอกให้คุณโอนเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่โอนคุณจะไม่ตกเป็นเหยื่ออ่าคุณจะฟังจนหูเปียกหูแฉะก็ตามไปเถอะ ยกเว้นจะไปมือลั่นกดเข้าเรียบร้อยเลยอ่ะไม่โอนไม่เป็นไรโอเคไหมอ่ะอย่างแรกเลย ก็จะมาแบบประเภทแบบ อ๋อคุณไปเปิดบัตรเครดิตมีหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าเบอร์ของคุณอย่างเงี้ยมีหนี้มีสินที่คุณไม่ยอมใช้ไม่ยอมใช้เสร็จอ้าวโอนสายไปตำรวจตำรวจบอกว่าอ๋อบัญชีของคุณนี่มัน มันติดกับคดีค้ายาเสพติดคดีค้ามนุษย์คดีฟอกเงินนะไปยาวเลยผมปรากฏ แหมพอพูดถึงตำรวจปั๊บนี่ <laughs> ใจเราก็ตกไปกับตะตุ่มแล้ว มันก็ตกใจสิใช่ไหมตกใจฮะผมเนี่ยนะ พัวพันคดียาเสพติดคดีค้ามนุษย์คดีฟอกเงินโอ้โหโดนทั้งสามดอกเลยจบเลยบอกก่อน เพราะฉะนั้นพอตกใจปั๊บสติแตกปั๊บเรียบร้อยอ่าหลอกไปหลอกมาอ่าคุณจะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองได้ไหมยืนยันได้โอนเงินมาให้เราตรวจสอบอ่าโอ้ยนี่แบบนี้ไม่ได้เลย เออเวลาโอนเงินไปแล้วมันตรวจสอบเราไม่ได้พี่ถ้าตำรวจจะตรวจสอบพี่เนี่ยเขาจะไปที่ธนาคารไปเอาชื่อพี่ไปที่ธนาคารแล้วก็ไปขอธนาคารเปิด statement มาให้ดูว่าไอ้การเดินบัญชีของไอ้ไอ้บัญชีเนี้ยมันเป็นยังไงเพื่อตรวจสอบว่าคุณไปผูกพันผู้พัวพันกับ พวกแก๊งค้ามนุษย์แก๊งคดีอ่าแก๊งยาเสพติดไหมหรือพวกเอ่อพวกฟอกเงินไหมอะไรอย่างเงี้ยการโอนเงินไปไม่ได้ทำให้ตรวจสอบโอเคไหมมันตรวจสอบไม่ได้ยิ่งโอนไปยิ่งทำให้ตรวจสอบไม่ได้ใหญ่เลยโอเคอ่าผ่าน เอาแบบสั้นๆแต่คลิปนี้ถ้าจะยาวนะอ่าข้อที่สอง อ๋อจะอ้างบริษัทขนส่งไม่ว่าจะเป็น ดี เอช แอล นี่ค่อนข้างโดนหนักเอ่อไปรษณีย์ไทยนี่ก็โดนนะมามาแกโดนว่าคุณมีพัสดุ มาจากต่างประเทศหรือคุณส่งพัสดุไปไปต่างประเทศไอ้พัสดุเนี่ยนะ เออมันมันเปิดดูแล้วมันมันมันมียาเสพติดอยู่ข้างใน อ่าอันนี้ต้องคุยกับตำรวจแล้วอ่ะตกใจอีกแล้วมันมีพาสปอร์ตอยู่ในกล่องมีบัตรว่าอ่ามียาเสพติดอยู่ในกล่องอันเนี้ยคุณต้องคุยกับตำรวจแล้วโอนสายให้ตำรวจโอ้ขยันเว้ย <laughs> ขนส่งที่ไหนไปรษณีย์ที่ไหนก็จะมีโอนสายตำรวจไม่มีหรอกอย่างมากก็แจ้งตำรวจตำรวจมาจับคุณที่บ้านนะแน่นอนนะเนี่ยของแท้ ก็ของปลอมก็โอนสายไปให้ตำรวจอ่า add ไลน์เลยอ่าสภ.ต่างจังหวัดประเภทแบบอยู่ไกลๆไป ไป ไปเราไปสถานีไม่ได้อะไรเงี้ยเขาถ้าคุณอยากจะเคลียร์ตัวเองไหมอยากเคลียร์ตัวเองโอนเงินมาเรียบร้อยนั่นประจำอีแบบนี้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มีการขู่หมายจับด้วยนะอ่ามีหมายขู่หมายมงโอ้เอกสารเอกสารเพียบพร้อมเหมือนของแท้เลยโอ้แต่ดูดีๆปลอมพี่เลยเขียนภาษาวกวนมากเลยแต่ก็จริงๆก็พูดก็พูดเถอะภาษาราชการมันก็วกวนนั่นแหละ อ๋อแต่ตั้งสตินะนิดนึงไม่มีหรอกพี่ตำรวจถ้าเจออย่างนี้เนี่ยนะเขาจะเขาจะย่องมาเงียบๆแล้วมาตะครุบตัวพี่ที่บ้านเขาไม่เขาไม่โทรมาทำให้ไก่ตื่นหรอกก็บอกให้ เพราะฉะนั้นถ้าโทรมาปลอมพี่อ่าอันเนี้ยปลอมอ่าก็ไม่ต้องไปไม่เชื่อมันหรือจะเล่นเล่นสนุกกับไอ้คลิปที่เขาออกทางทางโซเชียลก็ได้ เล่นสนุกกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปเรื่อยเปื่อยก็เอาได้แล้วแต่ตามใจพี่จะเล่นก็เล่นนะแต่หลักการก็คือเขาจะหลอกให้คุณโอนเงินถ้าคุณไม่โอนไม่เป็นไรข้อที่สามประเภทแบบตีเนียนเป็นเพื่อน อ้าวซักนี่ชายนะอะไรอ้าวซักนี่หนุ่มนะอะไรเงี้ยประเภทแบบชื่อโหลๆอ่ะประเภทสมชงสมชายอะไรเงี้ยเอาแค่ชายเช่นสั้นๆอย่างเงี้ยนะชายไหนอ่ะอ๋อชายสี่มีเกี้ยวเหรอ ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่าเราก็อ่าไปเรื่อยเปื่อยเขาเขาเราบอกว่าอ่าชายสี่เหรอชายสี่เหรออ๋อใช่ใช่ใช่ได้แล้วชายสี่โอได้แล้วเพื่อนโอ้ยวันนี้ ทำเป็นตีเนียนเพื่อนเราเลยแล้วถ้าเสียงมันใกล้เพื่อนมีนะมีคนใกล้ตัวโดนแล้วโอ้ยเป็นพนักงานโรงพยาบาล <laughs> โทรมาตีเนียนเป็นเพื่อนแบบนี้แหละแล้วก็ดันเสียงเหมือนเพื่อนด้วยนะ มันดันไปเหมือนเพื่อนนะเด้อ่าพอเหมือนปั๊บโอ้โหช่วงนี้เดือดร้อนมากเลยเดือดร้อนเงินมายืมเงินหน่อยดิอ่า เรียบร้อยพี่ยืมเงินมาแล้วครับพี่ โอนเงินมาให้หน่อยสิปกติก็ไม่เยอะหรอกก็จะไปแบบมันช่วยได้อ่ะสองพันสามพันอย่างเงี้ยอ่าแต่มันแหมถ้าอย่างนี้ตีเนี่ยไม่ได้วันหนึ่งก็ วันหนึ่งถ้าคนหนึ่งได้วันละสามพันนี่โอ้โหค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ถึงเลย ค่าแรงขั้นต่ำมาสามสี่ร้อยเองมันโอ้โห พี่นี่ถ้าเขาได้วันละสิบลายเนี่ยเออเหอเดือนหนึ่งคิดดูได้เท่าไหร่อะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่ะมุกนี้ก็มุกจะว่าใหม่ไหม มันก็ใหม่นะพูดก็พูดเถอะ ผมเจอคนใกล้ตัวเขาบอกเจอด้วยโอ้โหแล้วโดนโอนไปด้วยนะอ่ะไม่ใช่ไม่โอนโอนไปด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ย มันแค่สองพันสามพันอ่ะไปแจ้งตำรวจมันก็ใช่ไหม มันจะเสียเวลาใช่ไหมคนส่วนใหญ่ก็จะไม่เสียเวลากับเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะลอยนวลอ่าเนี่ยลอยนวลเลยโอ้มันไม่ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตไงประเภทแบบที่เงินเป็นล้านอะไรเงี้ยเงินเป็นล้านเนี่ยโอ้โหนี่รับไม่ได้ต้องยอมไม่ได้ต้องไปแจ้งตำรวจ อ่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะแบบมีหลายรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะโอ้ยนะอ่าแบบที่สี่อ่าแบบที่สี่ทวงเงินค่าสมัครตู้ตู้ตู้ของลูก เคยมีโทรไป โทรไปหาแม่ อ่าคุยไปคุยมาบอกบอกนะปกติกองแก๊งกองแก๊งเนี่ย <laughs> จะไม่กองแก๊งอะไรพวกนี้เก่งเหลือเกิน ปกติแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะรู้ จะรู้รายละเอียดของเราเวลาโทรมามักจะรู้ชื่อเราอ่าไม่รู้มันเอามาจากไหนก็ไม่รู้มักจะรู้ชื่อเรารู้ข้อมูลส่วนเราส่วนตัวเราประมาณหนึ่งอ่าประมาณว่าคุณอาจจะเอาไปโพสต์เบอร์โทรศัพท์ไว้ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นชื่อ เห็นเบอร์โทรศัพท์ เห็นญาติโกโหติกาคุณ อะไรประมาณนั้นนะนะ มันก็จะใช้ช่องทางอย่างเงี้ยมาอ้าง ก็เคยมีโทรไปหาแม่บอกเนี่ยลูกสมัคร เอ่อนิตยสารรายรายปีเอาไว้อะแต่ยังไม่จ่ายค่าสมัครเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแม่ก็รู้สึกว่าโอ้โหลูกเอ้ยเงินแค่นี้ก็ไปจ่ายจ่ายเขามันอะไรอย่างเงี้ยก็จ่ายให้ลูกไปเรียบร้อยเรียบร้อยโอนเงินไปเรียบร้อยอย่างนี้ก็เรียบร้อยมีมีเห็นด้วยโอ้ยค่าสมัครอะไรก็มันก็จะมาที่ตุ๊ดๆไว้ครับพ่อเว้นวรรคเอาไว้เพราะบางทีมันอาจจะไม่เป็นนิตยสารก็ได้อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมค่าสมัครอะไรนู่นนี่นั่นก็สารพัดคิด story มาหลอกให้เราโอนตังอ่าหลักการก็คือไม่โอนไม่เสียตังค์พี่รับรองได้แค่ฟังเฉยๆอยากจะรู้ว่ามันจริงไม่จริงเออ double check พี่วางหูแล้วโทรไปหาลูกตัวเองอ่ะรับรองได้เลยว่าถ้าชัวร์ไม่ชัวร์แล้วให้ลูกไปจ่ายเออมันเป็นคนสมัครให้มันจ่ายไม่ไปจ่ายให้มันทำไม ไม่ควรโอเคไหมเออแล้วที่สำคัญเนี่ย พี่เคยสมัครไหมพี่เคยสมัครไหมประเภทแบบ เอ่อนิตยสารรายปีอะไรเงี้ยเคยเห็นใบสมัครนิตยสารรายปีถามชื่อพ่อชื่อแม่ไหมถามจริง เคยถามเบอร์เคยถามมันถามเบอร์โทรศัพท์พ่อโทรศัพท์แม่เราไหมไม่มีหรอกบ้าใคร เออมันโอนแล้วมันโทรมาหาเราได้แล้วบอกลูกเราไปไปสมัครนิตยสารไว้มันเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมไม่จะสมัครอะไรก็ไม่มันก็ไม่มีหรอกไม่ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์กับชื่อพ่อชื่อแม่นะไม่มีโอ้ เออมันรู้ได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าอันเนี้ยก็บอกพ่อบอกแม่ไว้ให้พึงระวังไว้อ่ะข้อที่ห้าอ่ะประมาณประมาณว่าต่างชาติหลอกแต่งงานอ่าเอาเฮ้แบบเนี้ยเราชอบผู้หญิงไทยอะนะก็ก็มีแนวความคิดว่า ฝรั่งมันรวย <laughs> ทำไมอ่ะก็ค่าเงินมันแข็งกว่าเราอ่ะนะเขาเป็น เอ่อแม้จะเป็นแค่ เขาเรียกอะไรนะแค่กรรมกรในต่างประเทศแต่ค่าแรงเขาก็เขาก็ดีนะเมื่อแลกเมื่อเงินเก็บเขาเหลือเนี่ยเขาแลกเป็นเงินบาทมันจะได้มันจะได้เยอะไงแต่ก็พูดพูดรวยไหม <laughs> อยู่ในประเทศเขาว่าจนกรอบเลยพูดก็พูดเถอะเออนะอันนี้เราก็จะคิดว่าโอ้ต่างประเทศรวยปกติก็จะรูปโปรไฟล์ดีๆรูปหล่อๆเอ่อพูดดีๆเสียงเพราะๆเอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ทำเหมือนรวยอะอะไรอย่างเงี้ยทำเหมือนรวยเสร็จอ่ะซื้อบ้านซื้อรถไว้เลยเดี๋ยวจะส่งมาเงินมาให้อะไรเงี้ยจองลงจองรถไว้เดี๋ยวจะมาขอแต่งงานอะไรเงี้ยเราก็หลงก็ลมก็จีบไปจีกันมาหลายเดือนหน่อย อันอันนี้เป็น call center แบบมันจะเรียก call center ไม่มั้งไม่รู้มันเป็นไม่บอกไม่ถูกแต่ก็จะหลอกให้เราหลงคารมหลงรักอะไรประมาณอย่างนั้นนะนะอ่าหลงรักปั๊บเรียบร้อย แล้วก็บอกว่าเออส่งส่งเงินมาให้ให้เราแล้วแต่ว่ามันมันติดศุลกากร ต้องต้องเสียภาษีอ่ะช่วยโอนเงินค่าภาษีไปให้ศุลกากรหน่อยคุณศุลกากรโทรมาอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะเออเขาก็ทำเนียนเหมือนเหมือนเหมือนติดต่อเราว่าเฮ้ยส่งเงินไปแล้วอ่ะแต่มันไปไม่ถึงติดศุลกากรแล้วศุลกากรก็โทรมาก็บอกเนี่ยมีมีมีพัสดุส่งมาหาคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันต้องเสียค่าศุลกากรนะเท่านี้เท่านี้เท่านี้โอนเงินมาเดี๋ยวจะได้เอาของไปให้อะไรเงี้ยเรียบร้อย ประจำ อย่างนี้ก็โดนอะไรที่นะเราก็หลงแล้วนี่หว่าหลงรักแล้วจบจบ จบทุก step เลยอีแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอ่อรักคนในประเทศดีกว่าพี่ <laughs> ไม่รักคนต่างประเทศอันนี้ก็ลำบากอันนี้ไม่ใช่ว่า แค่คนต่างชาติหลอกเราอ่าอันนี้เอาแม้แต่ในสังคมเราเอง ที่ไม่เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันก็มีนะประเภทแบบโอ้โหมาทำโปรไฟล์ดีมีเงินมีฐานะเอ่ออะไรเงี้ยจีบไปจีบมาขอยืมเงินไปลงทุนทำธุรกิจอ่ะมันนั่นแหละไปแล้วเรียบร้อยมันก็โกงอะไรอะไรประมาณอย่างนั้นก็มีมีให้เห็นมันแม้แต่ไม่ใช่คนต่างประเทศไทยมาไทยมันก็เห็นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องพึงระมัดระวังอ่าไม่โอนเงินไม่เสียเงินพี่อ่าหลักการง่ายๆเลยนะอ่าข้อที่หกชวนมีเซ็ก เฮ้ยชวนมีเซ็กมันผิดตรงไหนเนี่ย เออไม่ผิดหรอกนะรูปโปรไฟล์ก็อาจจะเป็นผู้หญิงสวยผู้ชายหล่ออะไรเงี้ยมาชวนวิดีโอคอลมีเซ็กผ่านแต่ก่อน sex phone ใช่ไหมอันนี้เซ็กวิดีโอคอล เซ็กวิดีโอคอลแล้วยังไงถ้าคุณเป็นคนมีชื่อเสียงอ่าเซ็กวิดีโอคอลเสร็จมันก็บันทึก เขาเรียกอะไรบันทึกหน้าจอไว้เป็นคลิปเป็นคลิปเสร็จแล้วก็เอาแบล็กเมย์เรา <laughs> แบล็กเมย์ บอกจ่ายตังค์เรียกค่าไถ่เลยประเภทแบบนั้นถ้าถ้าจ่ายตังค์มาก็จะจะลบคลิปไปอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็ไม่ลบหรอก <laughs> เก็บไว้แบล็กเมย์เราไปชั่วนาตาปีแหละ เพราะฉะนั้น เออ ก็นะ <laughs> พึงระวังไว้ด้วยก็แบบนี้ก็มีผมก็งงเลยโอ้โหแบบนี้พี่ก็เล่นเว้ย <laughs> โอ้ยกุ้มใจว่ะอะไรเงี้ยอ่านี่โบก็พูดนะพูดเห็นแล้วก็เออนะพี่นะอันนี้ก็เราระวังอ่าไม่ใช่ว่าโอ้โหผู้หญิงสวยน่าดูวิดีโอคอลมาก็งามแต่แลตะลึงเลยอ่าถ้าเรามีชื่อเสียงก็ก็ลำบากอ่าแต่ถ้าไม่มีชื่อเสียงจะไปปล่อยก็ช่างมันเถอะ <laughs> ก็ถือว่า เป็นดาราหนังเอ็กไปก็แล้วกัน <laughs> หรือจะให้ดีก็ไม่ควรอ่านะไม่ควรไม่ควรอ่าข้อที่เจ็ดประมาณว่าอ่าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งประมาณกันหนึ่งล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยนะก็แต่ว่าคุณต้องเสียภาษีก่อนถึงจะเอาเงินหนึ่งล้านบาทนั้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยฮะต้องโอนเงินค่าเสียภาษีมาครับพร้อมอ่าเรียบร้อยโอนไปก็จบมันไปทั้ง <laughs> มันไปหมดนั่นแหละไม่มีเหลือหรอกมันก็นะอ่าประมาณอย่างเงี้ยเออประมาณหรือไม่ก็เพว่าคุณได้รับมรดกหนึ่งร้อยล้านบาท เอออาจจะเป็นเหรียญอ่าคุณได้รับมรดกสี่สิบล้านเหรียญโอ้โหคูณเข้าไปนี่ <gasps> พระเจ้าจอร์จแต่คุณต้องเสียภาษีก่อนนะภาษีเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยให้เราโอนเงินไปอะไรอย่างเงี้ยเขาโอนเงินไปปั๊บก็จบเลยเข้าเข้าเข้ากี่เมฆไปเหมือนกันโอเคไหมนะประมาณอย่างนี้โอ้ย เราอันนี้ก็บอกเลยหลักการอย่างที่บอกคือเราโลภปั๊บเรียบร้อย <laughs> ถ้ารักปั๊บเรียบร้อยเห็นไหมมันมีแต่แต่ละแต่ละประเด็นประเด็นอ่ะมาอีกแบบหนึ่ง เคย <laughs> ได้ยินแล้วงงบอกบอทประมาณว่าโทรโทรมาคล้ายๆ call center แต่มันเป็นบอทมันเป็นบอทประมาณว่าเออโทรมาจากบริษัทนี่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเออบริษัทน่าเชื่อถือนะบริษัทดังๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราได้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 ทำการรับสมัครงานคุณอะไรอย่างเงี้ยนะให้คุณ เอ่อให้คุณผูกบัตรเครดิตเข้ากับแอปเออะไรของเขาอะไรเงี้ยมันก็จะส่งมาให้เรา ไปกรอกข้อมูลบัตรเครดิตแล้วก็จะได้จ่ายงงจ่ายเงินจ่ายเงินดงเงินเดือนอะไรการผ่านผ่านบัตรไปอะไรอย่างเงี้ย ฟังแล้วมันน่าเชื่อถือนะเพราะว่าถ้ายิ่งเราไปสมัครงานด้วยนี่โอ้โหเข้าทางเลย เข้าใจไหมปกติพวกนี้หว่านแหไปโดนใครสักคนที่แบบกำลังเข้าทางจนตรอกกำลังหางานแล้วได้งานแบบนี้นี่โอ้รีบเลยอ่ะผูกปั๊บมันก็ดูดทันทีเลยเงินจากบงจากบัตรก็ไปเลยอะไรประมาณอย่างนั้นนะอันนี้ก็อีกเป็นอีกแบบหนึ่งที่ อุ้ยเห็นแล้วอือหือพี่นี่มันตั้งใจเล่นจริงๆเว้ยมันอันนี้สารพัดอันนี้แค่แบะแบะไอ้เบเบแบะแบะไม่ใช่แบะแบะเบเบเลยยังมีอีกเยอะนะแต่นี่แค่เป็นตัวอย่างประมาณว่าให้เงินกู้โอ้ยเงินกู้นี่ก็ตัวดีเลยประเภทแบบไม่ว่าคุณจะไปหามันหรือมันมาหาคุณแบบเดียวกันเลยยิ่งปกติเราถ้าหิวไม่ใช่ไม่ <laughs> ใช่หิวถ้าเรามีความต้องการจะต้องใช้เงินหมุนเวียนอะไรเงี้ยอยากได้เงินกู้อย่างเงี้ยเราก็ไปไปไขว่คว้าหามาในโลกอินเทอร์เน็ต เอ่อปกติไปสถาบันการเงินมันยากไงอ่าถ้าอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเราคิดว่ามันง่ายไงเออง่ายเหมือนกันในตอนเงินโอนเงินไปให้มันแล้วมันหายไปอย่างง่ายง่ายตามมายากยากเลยเหมือนที่เราไปกู้แล้วเราก็จ่ายยากยากอะไรแบบเดียวกันเลยประมาณว่าโอ้ให้กู้สี่แสนอ่ะปล่อยโอนเงินโอนไปโอนมาโอนเกินสี่แสนด้วยซ้ำบางทีบางทีให้สี่แสนโอนไปแล้วสามแสนตายแล้วโอ้โหบอกคุณแล้วเงินก็ไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังนะนะ อืมเรื่องเงินกู้นี่ดูยากมากอ่าที่แน่ๆก็ ไม่รู้สิอย่างที่ผมบอกนะหลักการนะถ้าใช้เงินกูไม่ใช้เงินกู้ชีวิตพี่จะมีความสุขแล้วพี่ก็จะปลอดภัยจะไม่มีปัญหาเรื่องแบบนี้โอเคไหมอ่ะประมาณนั้นสำหรับเก้าอย่างเอาแถมให้อีกอย่างก็แล้วกันประมาณว่าหลอกให้ลงทุน <coughs> ลงทุนอะไรก็ได้ทุกอย่างที่คุณไม่รู้จักอะประเภทแบบลงทุนคริปโต ลงทุน เอ่อเหรียญกับอะไรนะ อัตราแลกเปลี่ยนเหรียญดอลลาร์อะไรเงี้ยดอลลาร์กำลังแข็งกำลังอ่อนเลยคุณจะได้อ่าได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณคล้ายๆคล้ายๆแชร์เลยบอกเนี่ยภายในอาทิตย์หนึ่งคุณก็ได้แล้วสิบเปอร์เซ็นต์คุณเล่นแล้วสิบครั้งคุณก็ได้เงินต้นคืนคืนแล้วแล้วคุณก็เล่นต่อไปคุณก็มีแต่กำไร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 ฝันไม่ดีมีที่ไหนถ้ากำไรมันจะมาชวนเราเหรอมันก็เล่นคนเดียวมันก็ไปคนเดียวจะชวนทำไม ใช่ไหมเออคิดตามหลักการมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่สารพัดที่มันให้เราลงทุนเนี่ยอืมบางทีมันไม่รู้จักได้ซ้ำไปก็ไม่ควรไอ้ถึงถึงจะรู้จักก็ตามแต่อ่ะคุณไปลงทุนตลาดหุ้นเดี๋ยวลงให้อะไรอย่างเงี้ยนะ เออโดยปกติโบรกเกอร์เนี่ยนะไม่เคยโทรหาลูกค้าหรอกประเภทแบบมาชวนคุณไปลงโบรกเกอร์ไม่มีมีแต่เราแหละต้องโทรไปหาโบรกเกอร์บอกขอสมัคร <laughs> เข้าใจเปล่าเหมือนเหมือนเหมือนฝากเงินแบงก์อ่ะพี่ต้องไปแบงก์ไม่ใช่ว่าแบงก์มาโทรหาคุณขอให้คุณไปฝากเงินไม่มีไม่มีไม่มีแบงก์โทรมาหาคุณให้คุณไปฝากเงินมีแต่คุณนั่นแหละต้องไปหาแบงก์เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยก็ไม่ควรด้วยประการทั้งปวงไม่ใช่แบบโอ้โหเอา เอากำไรมาล่อโอ้โหเนี่ยมีคนทำมาแล้วเดือนหนึ่งได้เป็นล้านอ่าโอ้ยหิวเลยโอ้ยความโลภพุ่งปรี๊ดประหลอดแตกเรียบร้อยโอนเงินไปถือว่าจบข่าวเลยนะจ๊ะอ่าเพราะฉะนั้นหลักการกลับไปที่หลักการครับผม รวมมุกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินถ้าไม่โอนไม่เสียเงินเอามาฝากกันประมาณนี้นี่ไม่ใช่ทั้งหมดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะมุกน่ะ <laughs> นี่มันเป็นแป้งแป้เบเบเข้าใจไหมพยายามรวบรวมมาให้คุณเห็นภาพ หลักการของเขาอ่าเข้ามาจี้เราที่เรื่องโลภ ตกใจกลัว เรื่องรักเรื่องเซ็ก และความสงสัยหลอกให้คุณต้องโอนเงินไปให้เขา แล้วคุณก็จะ ต้องไปสถานีตำรวจโอ้โหไม่ควรเลยเพราะฉะนั้นตัดที่ต้นทางเลยไม่โอนเงิน ไม่เสียแน่นอนแต่มีคนแนะนำว่าไม่รับสายผมว่ายากไอ้ไม่รับสายเนี่ยแหมบางที เออบางทีเรื่องธุระสำคัญเบอร์ที่ไม่รู้จักโทรมาไม่รับบางทีมันก็ไม่ได้เหมือนกันเช่น บางคนบอกเอ้ยไม่ต้องรับสายเราก็ไม่เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผีอะไรมันไม่รับได้ที่ไหนบางทีมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุเออลูกลูกหลานเราประสบอุบัติเหตุแล้วคนอื่นก็โทรมาจะบอกเราหรือแจ้งเราหรือโรงพยาบาลโทรมาบอกเออพี่พี่เป็นญาติของคนคนนี้หรือเปล่าช่วยมาดูหน่อยอยู่โรงพยาบาลนะอะไรเงี้ยอาจจะพลาดได้ไหมยิ่งไปใหญ่เลยยิ่งไม่ควร ก็รับไว้หน่อยก็ได้แต่พอพอได้ยินเรื่องราว story ประมาณอย่างนี้ปั๊บพอบอกให้โอนเงินปั๊บตัดสายได้เลยจบ ก็จะไม่มีปัญหาอันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละเพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สิน ของตัวคุณเอง ก็พึงระมัดระวังไว้นะจ๊ะแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ